ขูดเส้นยาว
รอดีนะ
เนี่ยค่ะประมาณแค่นี้แหละ
แล้วก็ผสมผสานกัน
ผสมผสานกัน เอาแต่ที่ทุกคนถนัดเนาะ
อืม
ป้าท้ายบ้านตื่นตีเท่าไหร่คะวันนี้
ตี 4
เอสเอ็นตื่นตี 3ค่ะเพราะว่านอนหลับอิ่มแล้ว ตื่นมาก็ดูคลิปเมื่อวานนี้สนุกมากเลย ย้อนดูคลิปเมื่อวานนี้ที่เราแพ็คของกัน
อ๋อที่เราแพ็คของกันเหรอ
สนุกมากเมื่อวานได้เดนกับป้าไทยบ้านก็ทุ่มเทมากเลยค่ะ
ไม่ได้ออกไปไหนเลย
ไม่ได้เดินออกไปไหนไม่ก็ปวดฉี่ไปฉี่นิดเดียว นะคะ
ข้าวก็ไม่ได้กินนะ
ข้าวเที่ยงกินตอน
เพราะว่า
5 โมงไอแดนกินตอน5 โมง
พวกเราก็ไม่ได้หิวเนาะเราลุ้นไงลุ้น
ใช่เพราะว่าป้าก็เลี้ยงน้ำเนาะเมื่อวานเนาะ ป้าแตนเลี้ยงน้ำต้องขอบคุณป้าแตนด้วยนะคะ
เลี้ยงน้ำเลี้ยงผลไม้
เลี้ยงผลไม้ด้วยนะคะจ้ะ
เรารู้ไหมเราจะกินอะไรเราจะกินแต่เปรี้ยวๆอ่ะ
<laughs> บอกว่าชอบอยากกินผลไม้ ไม่ได้ทักทายเด้อทำงานนะ FC ค่ะก็ดูบรรยากาศไปแล้วกันเนาะ
นี่เมื่อก่อนสีที่ครัวก็มีมันปัญหา
ยักษ์อันนี้ก็ซื้อมาอยู่ที่บ้านใช้อยู่ที่บ้าน เพราะว่าไม่ถนัดอย่างนั้น ซื้อมาตั้งหลายอันแต่ว่ามีอันหนึ่งที่มันขูดแล้วมันไม่สบาย มันไม่ค่อยลื่น ก็เลยไม่ได้ใช้เลย ถ้ามันไม่ลื่นแบบนี้มันไม่ใช้หรอก
มะละกอหน้านี้มันไม่มีหรอกขาวๆนี่มันจะเหลืองๆเพราะมันหมดหน้ามันแล้ว ดาด้าตื่นก่อนค่อยเองนะ
เนอะ
ดาด้าเปิดไฟปุ๊บค่อยก็เอ้าที่แรกค่อยตื่นตี 3นั่นแหละ
เหรอ
เพราะว่าเป็นเวลาตื่นของค่อยเลยค่อยยังไม่ได้ใจโอ๊ย เดี๋ยวนอนอีกสักหน่อย
โอ้เดี๋ยวสลับเน็ตก่อนนะคะ FC เมื่อวานไม่ดูคลิปเลยนะเมื่อวานอ่ะ ไม่ดูคลิปเลยนะ กี่คลิปเมื่อวานอ่ะกี่คลิป
ล้นเหรอ
ล้นบ่
จริงเหรอ
ลงเอาไม่ดูเลยนะ
เออมีคลิปที่ไหนลงเนาะ
เดี๋ยวดูก่อนนะ
เซลเช้ามาเซลประดาแล้วมีอยู่สองจ้อง ที่ล้น ปกติเขาไม่
เอาแล้วเขาเอาเวลาที่ไหนเสือเป็น3ช่อง
ได้เลยนะ
เดี๋ยวเขาดูกันนะ
ไม่แต่ลดเดี๋ยวเราจะลดบ้าง
หนึ่ง สอง
<laughs>
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10
วันนี้แค่เอาแค่เก้าแล้ววันนี้ลดนะวันนี้ลดนะ
หรือค่อย ก็ว่าค่อยนะ ค่อยก็ว่าค่อยนับอยู่
อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันต้อง เห็นใจกันหน่อย <laughs> ของเรานี่หูตั้งแต่เนาะเนาะปาที่บ้านเนาะของข่อยเนาะ ข่อยยังไม่เอาเลย
ค่อยมีคลิปแพ็คเยอะแยะแต่ค่อยไม่ลง
อืม ข่อยยังไม่เอาเลยเมื่อวาน เพราะว่าข่อยเต็มตั้งแต่นู่นบ่ายสามพุ่น
ไม่เขาก็ว่าค่อยนับอยู่ค่อยคิดว่าค่อยไม่เต็มนะ อ๋อมาลงคลิปปุ๊นี่ ก็นั่นเลย
อืมเส้นสวยเหมือนกันนะเนี่ย เล็กๆแต่ผสมกัน
แต่พอตำส้มตำนะคะ
อืม
ไม่เอาเส้นนี้นะเอาเส้นนี้
ไม่ผสมกันคลุกเลย ไม่แยกเส้นใหม่
แข็งอยู่ไหมแต่ก็สีมันสวยนะ ตื่นแต่เช้าจังเลย
โอ้ยตื่นตีสามพุ่น
ค่อยก็ตื่นตี 3อยู่แต่
ตื่นตีสามเห็นไหมเนี่ยแต่งผมทำหน้าไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ย
ค่อยว่า
อืม
จะย้อมผม
ไม่ได้ย้อมเลยค่ะเพราะว่าเรารู้ว่าเราสูงวัยแล้วเนี่ย ไม่ได้ย้อมเลยค่ะ ค่ะ
ค่อยว่าค่อยจะย้อมผมสักหน่อยนึง ป้าในบ้านบอกป้าป้าดา
แล้วเมื่อวานตอนเย็นทำไมไม่ยอม
อ้าวก็เราไปซะที่ไหนล่ะแล้วอยู่ว่างซะที่ไหนล่ะ
เอาแล้วตอนที่ขึ้นไปตอนไล่สด
โอ้ยมันก็เหนื่อย
มันก็เมื่อยเนาะแก
เนี่ย
ค่อยนอนเลยนะค่อยไม่ได้
มันก็เมื่อยนอนเลย
กลับมานอนแล้วนะแต่ไฟเปิดตู้บอกตายป้าดายังไม่นอนอีกที่ไหนได้ล่ะเขานอนเปิดไฟ
เข้าไปปุ๊บลูกเปิดแอร์เย็นฉ่ำเลยแบบง่วงเลยตอนนี้แล้วก็ปิดแอร์เพราะมันฝนตก
เออค่อยหลับ อืมค่อยหลับนะไม่ใช่ว่าค่อยอะไร
อุ้ย โชคดีมากเลยเมื่อเย็นเรากลับไปฝนตกอย่างแรงใครทันฝนบ้าง ไปทันฝนไหม ฮะ
รู้ไหมป้าไทยบ้าน ค่อยหลับแล้วค่อยตื่นลุกขึ้นมา ใหม่แล้วปิดไฟนะ
เออ
ค่อยหลับ
อืม
เจ้าหลับหรือไม่หลับค่อยไม่รู้หรอกแต่รู้ว่าไฟเปิดตลอด
เออไฟเปิดตลอดคือค่อยหลับไงค่อยตอนแรกค่อยนอนดูโทรศัพท์อยู่ นอนดูโทรศัพท์คือนอนตอบคอมเมนต์
มุมไม่มุมไกลมุมมันเด้อ
เอ
ไม่ <laughs> ไม่ใช่มุมไกลมุมมันเด้อไม่มันมีที่นั่ง
อไม่แย่งหรอกนะ
ไม่ได้ปอกก็ได้
เออ
เออ
เพราะว่า
ไม่ยากหรอก
เอา
มีมีดปอกก็มีอยู่ค่อยมา
อืม
เฮ้ยจะ
จะไม่ได้เอาอาวุธมาเลยบอก
ไม่ได้เอาอะไรมา
อ้าว ไม่เหมือนข่อยนี่ไงอาวุธข่อยนี่
เอาแต่ตัวกับหัวใจมา ไม่เป็นยังอาวุธคอยอยู่ในขั้วนี่ละ
อ้าว อ่ะอย่าลืมนะคะ FC น้ำปลาร้าค่ะน้ำปลาร้านะคะอันนี้ใส่สูตรนี้ใส่อะไรคะ
ตำต้มยำทำแกง
อันนี้ยำต้มยำทำแกงนะคะจ้ะ
ใส่
ฝาแดง
แดงก็ส้มตำ
ฝาแดงนะคะนี่
ส้มตำและยำ
สูตรหนึ่ง FC ใส่ตำนะคะนี่ค่ะใครตำก็อร่อยนะคะ FC อ่ะโชว์ค่ะโชว์
มันไม่เห็นเลยอย่างเงี้ยนู่นนะค่อยโชว์
อ่ะ ไม่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โชว์ค่ะโชว์ นี่นะคะ FC นี่นะคะ
วางมันเบื้องหลังดีแล้วเห็นชัด
รู้แล้วนี่นะคะ FC น้ำปลาร้านะใครทำก็อร่อย อ่ะ ฝาแดง
เฮ้ย มันจะออกไปแล้ว
มันออกไปเลยมันอยากออกไปทำธุระของเขา มาลูกมา ตามออกมาลูกทางนี้ทางนี้ทางนี้ มาลูกไม่ต้องกลัวมานี่มานี่มานี่ ทางนี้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 
มะละกอหัวเม็ด
ทางนี้ทางนี้ทางนี้มาทางนี้ทางนี้ลูก
โอ้มี 3 เม็ด
ทางนี้ลูกทาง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 นี้ทางนี้
ไหนพี่แอน เครื่องต้มเครื่องตำส้มพี่แอนเห็นมีมาวาง
ไหน
ไม่มีเลย
ฮะ
ย่าไม่เห็นมีมาวาง
เอา ไม่ลุกไปซื้อตอนเช้าตลาดตรงนี้เยอะแยะเลยนี่ เอาโทรบอกญาติสิ
ไม่รู้ก็ให้พี่นิดเตรียมให้ก่อน แล้วเขา
เราไปทำโรงทานให้คนอื่นก็เตรียมไม่กัน
ค่อยไปถามแกแล้วเมื่อคืนนี้ค่อยแวะไปถามแกแล้ว
ทำโรงทานเราให้คนอื่นเตรียมไม่ได้
มีเตรียมแล้วเตรียมคุกเตรียมอะไรให้แล้ว
เราเนี่ย ไม่พูดถึงว่า
เตรียมแล้วอ่ะถามแกแล้ว
มะนาว
ถามแกแล้วหมดแล้ว
อ้าว งั้นก็จะดีสิ
เมื่อเขารู้เราเหนื่อย เขารู้ว่าเรา ปุ๊กอะไรไปบอกย่าไงบอกย่าไม่ได้สับมะละกอไว้นะ สับเช้าก็ทาน ทำไมค่อยเป็นนักเรียนอยู่ป.6 อ่ะ แบบ ตอนนั้น กำลังฮิตส้มตำกันใหม่ๆแต่ที่บ้านพ่อแม่ไม่ได้พากินนะ
อืม
เพราะว่า พ่อแม่ไม่ใช่คนอีสาน เขาก็ไม่ได้พากินส้มตำเลย แต่เราก็เห็นเขาขูดแบบพี่แอนนี่แหละ ขูดเส้นเป็นเส้นยาวๆใช่ไหม
เขาคงเขาถูเป็นเส้นยาว
แล้วก็
อืม
เราก็ไม่รู้หรอกว่าเส้นยาวเส้นอะไรเป็นยังไง
มันยาวไม่อร่อย คือ ถ้าขูดอย่างเงี้ยเหมือนขูดเหมือนข่อยมันจะหมดเลยขูดจนหมดเกลี้ยงเลย
สับค่อยก็ขูดหมดเลย
นั่นแหละหมดจนหมดเกลี้ยงเลยนะเพราะว่า
แล้ว เราโตมาอยู่ ไอ้โลกความมาอยู่กรุงเทพ
เนี่ย ขูด ตูดจากตูดขึ้นไปข้างบนค่ะ มันจะไม่เหลืออะไรเลย
พอดีอยู่กับอีสานเยอะ อยู่ที่โรงงานเนี่ย ก็ดูเขาส้มตำก็ทำยังไง สับก็หมดนะไม่ใช่ว่าไม่หมดเนี่ย แอน
อืม เออก็ต้องทำอย่างนั้นแหละ
เห็นเขาเห็นอีสานก็ทำกันก็เอา
แต่บางคนเขาไม่ได้เอาเลย
มะละกอ หมดลูก
อืม
ว้ายสวยมาก FC
อืม
ดูดิว้ายเส้นนี้กำลังกินนั่นเลยนะ ก็ต้องเติมหวานเลย
แผนกขูดนะคะแผนกขูด
ไม่ได้เป็นแผนกขูดหรอก
แผนก อะไรนะ
<laughs>
แผนก
ไม่ได้เป็นแผนกขูดนะไปช่วยกัน
เอาก็เราแบ่งกันเป็นคนละแผนกนะ อุ้ยหอมเลยหอมมะละกอเลยเนาะ หอมน่ากินจังเลยนะ FC นะเราก็จะ ปอกนะคะ
อยู่ในอ่างนะ อ่างล้างจานค่อยเอามาล้างก่อนเพราะว่ามันเป็น
ไม่อ่านแล้วบอก
ไอ้ขาวๆ
ที่ได้อันนี้ นี่เห็นแล้ว เออมันก็เป็นอย่างมันเนาะ
ไม่ได้นี่ก็เล่นเยอะ หนูดาวมาใหม่เพื่อส้มตำโดยเฉพาะ
ทำอะไรอย่างนั้น
ปอกไงจึ๊กจึ๊กจึ๊กเอา
เหรอ
ถ้าไม่ถนัดก็อันดำ
เออ มาค่ะ
ไม่ถนัดก็มีด
ไม่ถนัดก็มีด
ปอก มันมีทั้งสองอันเลยแหละมีทั้งมีดทั้งอัน
เดี๋ยวต้องคิดก่อน
โอ้โหเม็ดมันดำแล้วนะนี่ไปหว่านทิ้งไว้จะบอก
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับพี่เดือนพี่นภาคุณณัฐวรรณคุณสามซุง
ไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลยนะคะ
คุณเอ็น ช่วงนี้พี่มีญาติมาเลยไม่ได้ดูจ้าอ๋อช่วงนี้ใช่ไหมคะขอบคุณค่ะ
โทรศัพท์อยู่ไกลมาก
จ้ะ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ตื่นมาเช้าเข้าห้องน้ำเจออะไร